กินกินแค่มัน
ขาลังนะหน่อยนึงนิดนึง
เออ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวพอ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 
เอาเอา
บ่ต้องจิ้มบ่ต้องจิ้มดอก บ่ต้องจิ้มบ่ต้องจิ้มบ่ต้องจิ้ม เอา ใส่ใส่ใส่จุกมาถามเลย เอา
นี่นี่นี่
เอาจับมาจับมาพอก่อนพอก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว
พอ พ่อให้มันพักนอน
พักก่อนพักก่อน
อืม พักทั้งคนพักทั้งสางก่อน
หมดฉันหมด หมดเนี่ยคนนี้ ฮะ
สู้แต่ว่าพี่สู้บ่ครับ
คนโซ่โซ่ก็ได้โซ่น้อยไหม
สู้มาตุ้มขาหลังนี่ไปบ่ดี
ยันเสือกขาด
แล้วช้างที่บ้านได้กินใหญ่ยัง
ฮะ
ตัวอยู่เซนอนพี่ตัวอยู่พี่วะ โนนจะไปเอาตัวอยู่หน่อยจะมามึง บ่บ่เขาจะขึ้นขา บ่ต้องตัวอยู่ เราอยู่ส่งแล้วนี่
ขาดไหมขาดเอาขาดเป็นหยัง
มันมันมันตึงๆกันหน่อย
อย่ามาจับหางมันนะ มันว่าอย่ามาจับหางข่อยนะคะ
ถอย ถอย ดันไปคือผม เออ ถอยถอยไปอีก ดันไปอีกดันไปอีก ดันไปอีกถอย ถอย
ล็อกคอได้แล้วนะคะนี่ล็อกคอได้แล้ว save ทุกอย่างนะคะ save ทุกอย่าง save ทั้งช้าง save ทั้งคน โปรดพิจารณาในการรับชมด้วยนะคะ โลกแห่งความจริงค่ะแม่แม่คือ เขาตัวใหญ่กว่าเรา ใช่
เอามันคือพี่ไปใช่ไหมล่ะ เขาใส่คิดว่าสี่ปี
เรียบร้อยละ มัดได้เรียบร้อยยัง
โอเค โอเค นักความกินตู้
เจ้าคือเว้าซวยได้ตาแจก เจ้าคือเว้าซวยได้
ตัวสู้ไปเลยคนสวย
จะเป็นลาวตัวจะเป็นคนลาวจะเป็นคนซวยเด้
สวยก็เลยครับพี่ก็เลย
โอ้ยเจ้าดิ
นี่นี่เนี่ยมันมา รับเหนือมาพากันอยู่มาทำซอยกันมันอยู่ด้านหน้าด้านข้างสองข้าง ข้างข้างหน้าแล้วมันแห้งยันเสือกมันขาด พยาธิน้ำเสือกคนกระไดจะมัดข้อนะ เสือกมันเป็นพยาธิ
เสือ
เออ
โซ่ได้ปะ โตได้โตได้ปะได้ได้ได้ ได้
เสียบข้อไปอยู่แล้ว
สูงก็ต้องมีตัวยู่ใส่
เอาเอา
ตัวยู่ ล็อกมัน
มาช้าเลย
ร่นมาเท้า
น้ำพุทธมาตัวมา
นั่นนั่นน้ำถังนั่น
เดี๋ยวยัง
แม่ ให้ตัดแล้ว ไว้ แล้วเราไปเลี้ยวข้างใน
น้ำไปเถอะพี่น้องแม่น้ำแม่
ต้องให้ปัดใส่เลยแล้ว
แจ็คนั่นถังหน่อยแจ็คนั่นน้ำนั่นเย็นอยู่นั่นน้ำถังหน่อยนั่นถังแดง
บ่เย็นเพิ่นก็กินเพิ่นว่าบ่เย็นเพิ่นก็กินเพิ่นบอก น้ำเปล่าบ่เย็นก็กินเพิ่นบอก
ถังแดงแม่เย็นอยู่นั่น
ยอมน้ำมันให้พร้อมเด้อพี่น้อง
ลากลากใต้กันลาก บอกก็ต้องสูงลากได้
เอาวางไว้นี่แท้นี่ เอาวางไว้บนเก้าอี้นะ
นี่นี่
เอาไม้ลุกกัน
เหี้ย โซ่มาแล้วนะคะเพื่อความปลอดภัย กลัวเชือกขาด
ไปว่างไปรวมไปว่างไปเขา
น้ำเปล่านะแม่เขา สุดยอด
นี่เพิ่นมาจับอยู่ตั้งปีป้ากันมา
พุกตอนไหนเขาพุกใต้ท้องมัน พุกขาหนึ่งใต้ท้อง
ไอ้ท้อง
เสียปวดตีนกูมึงบอกกินเจ็บปวดตีนกูเลยเนาะ
ตัวนามันมีเส้นเดียว
เอาเอาวันนั่นเอาวันนั่น
เคลียร์เคลียร์มาเคลียร์มาเอาไม่ดึงมา
ว่าได้รักตัวรู้มั้ย
อันนี้ยิบเอง
เริ่มไม่อยากอะไร
เอาโซ่ไว้นั่นเลยไว้นั่นเลย
อันนี้ยิบเองนี่เข้าข้างในท้อง
ไม่โซ่ไป
สร้างเฮ้ยกดกดตัวนี้ก่อน
สร้างไอ้สูงบริษัท มันกว่าจะอยู่หนาที่ทั้งโขกเลยสร้างไอ้สูงมันก็ได้นะ
เออเดี๋ยวรถกลับบ้าน น้องแล้วรถกลับบ้าน
อันนี้สี่
เอาเอา เอาเดี๋ยวจะขอจะมาเทสจะมาเทสจะมาเทส
ต้องน้ำ
เอา เอา
แผลแผลที่ขา
เอา
เจาะไปข้างในแล้ว
ไว้ข้างใต้ครับ
ใต้เสื้อกันนะ
แม่ใต้ใต้ปอก
ไปข้างล่างปอก
ปอกมาเปลี่ยน
ปอกเก่าเลยมันเปลี่ยนง่าย
เปลี่ยนเนาะ
คือ
แค่แค่ขยับไปบอกปอกขยับออก
มันบ้าบ่
หลาย
บอกมันหัดเรื่องพูด
ก็ละขยับมาจากตาหนึ่งอ่ะปอกมัน
เอาเออ
คือปอกไปล่าง
เอา
เอา
เออ ข้างหน้าคำคำไปหลายๆรถ
เข้าไปรถเข้าไปรถพี่แต่มัน
เออคำไปข้างหน้านั่นแหละ คนทางหลังกันคนทางใต้กันมันหันมาเนี่ยเอาออกไปพุ่น
เอาอย่าบังทางเด้อ
เออ
รักเขาไม่คันหรอ
ตอนเขานี่แล้วมันบ่ทันเลย
เอา
มาแล้ว
เอา
ควันตึงมาแล้ว
เออ
เอาเข้าไปเลยแท่งมันเป็นยัน
เอา มันบอกหันมาเอามันต้องเห็นยัง
เอา
เออ
มันสอนกันไม่ผิด สอนกันนี่มันจะออกมาทางไหนออกมาทางไหน
เอาแจ็คเขาไปจับมา
เชื่อคนนึง
โอเคไม่เขา ระวัง อย่าไปจับข้อเนี่ย ดี
มันคือไม่ตายเลยแต่มันบอกว่า
เอาเออเอาข้อนี่เกียดออกไป
คอนี่มันสามารถสวมสวมกันได้บ่
เอาเออ เอาเลยเอาเลยเอาไป
ที่ไรเอ็นเตอร์โนบุนเดสวย อาทิตย์ เตอร์บุนเดียเตอร์แบบมวยกี่ละ
เอาเออเอาเออ
บ้านเตอร์แอนบุนลงลงทำแน่เลยเหรอ
คอคอไอ้พื้น
คอไม่ได้
คอไอ้พื้น
อ่ะคอบุนเอ็นแน่เลยด้วยจะบ้า
เส้นนี้ เส้นนี้คออะไรคอมันจัน
คอคอมันสั่นโพด
เอาเอา
เออไอ้ว่ามา
เย็นเย็นเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็น เอาเออเอาเย็นเย็น
เอา
เนี่ยมัน
หาสักกันตัว
ไอ้ไงคนนั้นโตตัวไงคนนั้นมีบ่แพ้
เล็กมันไม่มีแต่เล็กเอา
เอา
เอาเอาขันมา
เอาเรียนเอาเอา
เห็นแล้ว
เอา เอาเอาเอา
ไม่ได้ใช้แต่ท้องมันแป้ง
เอาเออ เอา
เอาเออ
เอาโอเคเราเข้ามาโอเคเอา เอาไปโอ้เพ่เพ่เพ่ น้อยนั่นแหละ
โยนลงอีกมาเลยมาดิ ต้องกูมาอีก
มันไงมันเข้าไปไปเฮ็ดทีเลยลุง
เออครับอะไรครับ
เอา เออเอา
โอ้น้ำมันไหลยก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 เลย อย่าลืมอาบน้ำนะพ่อใหญ่ กลิ่นน้ำมัน ชัยมงคลติดตัว
เรานี่ก็ได้ครับ
เราไม่ได้นั่นแล้วอยากได้
แน่ๆเลย ยามนั้นน่ะเขาได้ไปเอาลุงอันนั้นมาอัดออกนะ
แกเลยบ่ แกแกออกเลย
มันเป็นยังบ่คนเอง แต่ว่าสู่ขามันจะมันอยู่ใต้ข้างมันเด็ด เรามาเรียนเรียนสู้ มันอยู่เพียงอยู่ใต้ข้างมันเด็ด ใต้
มันต้องหาวิธีอีกแล้ว
ปรึกษาตามมาปรึกษาควานออสก่อนว่าต้องทำยังไงดี
พี่สู้
ไม่ได้ใส่ได้
สู้ยิงกันเลย
เอา
เออ
เส้นนี้เอา
แม่
เอาตีตัวคุณไปใส่ตัวคุณแมน
เออ เปลี่ยนเปลี่ยนขา
เปลี่ยนขาน้ำเปลี่ยนโตน้ำ
สั่น
คือทหารเห็นว่าเขาสิพายเรือเขายกเลยตัว
อืม
ยกไป
เลย เอา นี่มันถึงว่า
แอกเขา
นี่มันถึงว่าพี่
บ่ยอมให้มันเป็นตู้ปานนั้นดอก
เราจะทำคลิปกัน รอบหน้านะคะรอบเปลี่ยนโซ่ เอาโซ่ออกจากขาก่อน เป็นแผลเป็นแผลจ้า